ตลาดไม่เชื่อคำพูดเฟด อินเดียขึ้นดอกเบี้ยช็อกตลาด จีนยันใช้โควิด zero ต่อไป สัปดาห์นี้มีอะไรอีกติดตามได้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Weekly Market Wrap Up by BeautyInvestor นะคะ เอาละค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ตลาดหุ้นทั่วโลกนะคะ ส่วนใหญ่ก็เคลื่อนไหวในแดนลบกันหมดเลยนะคะ โดยตลาดยังคงมีความผันผวนนะคะ จากความกังวลว่าธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในการประชุมเดือนหน้านะคะ แม้ว่าทางด้านคุณเจอโรมพาวเวลนะคะ หรือว่าประธานเฟดเนี่ยจะส่งสัญญาณว่าเฟดเนี่ยยังไม่ได้พิจารณาเรื่องการขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่รุนแรงขนาดนั้นก็ตามค่ะ ทางฝั่งตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาอย่างดัชนี S and P ห้าร้อย นะคะ มีการปรับตัวลง ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขณะที่ NASDAQ นะคะ มีการปรับตัวลง หนึ่งจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยตอนแรกนะคะ ตลาดได้รับแรงหนุนจากการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐอเมริกามีมติปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ตามที่ตลาดคาดการณ์เอาไว้เลยค่ะ และนายเจอโรมพาวเวลนะคะ ประธานเฟดเนี่ยได้ออกมาปฏิเสธแนวโน้มที่ว่าเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เฟดเนี่ยยังเปิดเผยแผนการปรับลดขนาดของงบดุลหรือว่า QT โดยเฟดเนี่ยจะลดขนาดของงบดุลนะคะในวงเงิน สี่จุดเจ็ดห้า หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาต่อเดือนนะคะ โดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายนนี้เลยค่ะ และก็หลังจากนั้นนะคะ จะค่อยๆปรับเพิ่มขึ้นเป็น เก้าจุดห้า หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาต่อเดือนนะคะ ในระยะเวลา สาม เดือน อย่างไรก็ตามค่ะ ในวันถัดมานะคะ ตลาดก็กลับมากังวลว่าธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะมีการเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมเดือนหน้าค่ะ ทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาถูกเทขายอย่างหนักเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตลาดยังถูกกดดันจากการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาอีกด้วยนะคะ โดยตัวเลขประสิทธิภาพในการผลิตของแรงงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐอเมริกานะคะ มีการปรับตัวลง เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่หนึ่งปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ซึ่งก็เป็นการปรับตัวลงมากที่สุดนับตั้งแต่ไตรมาสสามของปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด กันเลยทีเดียวค่ะ หลังจากขยายตัว หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่สี่ของปีก่อนหน้านะคะ ขณะที่ตัวเลขผู้ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกนะคะ ก็มีการเพิ่มขึ้นนะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน รายค่ะ สู่ระดับ สองแสน รายในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ซึ่งก็เป็นระดับที่สูงสุดนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ค่ะ แล้วก็เป็นตัวเลขการเพิ่มขึ้นรายสัปดาห์ที่มากที่สุดนับตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตัวเลข พี เอ็ม ไอ ก็ส่งสัญญาณเติบโตชะลอตัวลงเช่นเดียวกันค่ะ โดยดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตนะคะของสหรัฐอเมริกาในเดือนเมษายนของปีนี้นะคะ อยู่ที่ระดับ ห้าสิบห้าจุดสี่ ค่ะ มีการปรับตัวลงมาจากระดับ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ในเดือนก่อนหน้านะคะ แล้วก็ต่ำกว่าคาดการณ์ของตลาดที่ ห้าสิบเจ็ดจุดแปด เช่นเดียวกันค่ะ และดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการบริการก็มีการปรับตัวลงเช่นเดียวกันนะคะ สู่ระดับ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ในเดือนเมษายนนะคะ ต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์เอาไว้ที่ระดับ ห้าสิบแปดจุดห้า ค่ะ แล้วก็ต่ำกว่าเดือนก่อนหน้าเช่นเดียวกันค่ะ ทางฝั่งตลาดหุ้นยุโรปอย่างดัชนี Euro Stoxx ห้าสิบนะคะก็มีการปรับตัวลงมา สี่จุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะเนื่องจากนักลงทุนนะคะกังวลว่าเศรษฐกิจเนี่ยจะมีการชะลอตัวลงนะคะนอกจากนี้ยังถูกกดดันจากการเปิดเผยผลประกอบการที่น่าผิดหวังของบริษัทจดทะเบียนหลายๆแห่งอีกด้วยค่ะขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจในกลุ่มของยูโรโซนนะคะก็มีการประกาศออกมานะค่อนข้างจะผสมผสานกันทีเดียวนะคะโดยอัตราเงินเฟ้อทั่วไปในเดือนเมษายนเนี่ยก็มีการเพิ่มขึ้นทำนิวไฮนะคะที่ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ year on year ค่ะซึ่งสูงกว่าเป้าหมายของธนาคารกลางยุโรปเกือบสี่เท่าเลยทีเดียวนะคะขณะที่ดัชนี พี เอ็ม ไอ รวมของยูโรโซนในเดือนเมษายนนะคะก็มีการปรับตัวขึ้นแตะระดับ ห้าสิบห้าจุดแปด สูงกว่าที่ตลาดคาดการเอาไว้ที่ ห้าสิบสามจุดเก้า แล้วก็สูงกว่าเดือนก่อนหน้าที่ ห้าสิบสี่จุดเก้า ค่ะ เอาละค่ะเราข้ามมาฝั่งเอเชียกันบ้างนะคะอย่างดัชนี China เอ ห้าสิบ นะคะมีการปรับตัวลง สามจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะส่วนหังเส็งนะคะปรับตัวค่อนข้างเยอะทีเดียวค่ะลงมานะคะ ห้าจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะหลังจากที่ประชุม Politburo นะคะยืนยันเดินหน้าใช้นโยบายโควิด Zero ต่อไปนะคะซึ่งทำให้นักลงทุนเนี่ยกังวลว่ารัฐบาลจีนเนี่ยอาจใช้มาตรการล็อกดาวน์ในเมืองต่างๆนะคะที่นอกเหนือไปจากเมืองเซี่ยงไฮ้นะที่เป็นศูนย์กลางทางการเงินของจีนนั่นเองค่ะ ขณะที่ข้อมูลเศรษฐกิจของจีนนะคะอย่างดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตในเดือนเมษายนจากสำนักงานสถิติแห่งชาติของจีนนะคะก็ออกมาที่ระดับ สี่สิบเจ็ดจุดสี่ นะคะลดลงจากเดือนก่อนหน้านะคะที่ สี่สิบเก้าจุดห้า ค่ะขณะที่ข้อมูล พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตของสถาบันไคซิงกันบ้างนะคะออกมาอยู่ที่ สี่สิบหก ลดลงจากระดับที่ สี่สิบแปดจุดหนึ่ง ในเดือนก่อนหน้าเช่นเดียวกันนะคะสะท้อนว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยได้รับผลกระทบจากมาตรการล็อกดาวน์นั่นเองค่ะเรามาพูดถึงตลาดหุ้นอินเดียกันบ้างนะคะอย่างดัชนีเซ็นเซกนะคะก็มีการปรับตัวลดลงมาเช่นเดียวกันนะคะ สามจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะโดยธนาคารกลางอินเดียนะคะหรือว่า อาร์ บี ไอ นะคะเซอร์ไพรส์ตลาดกันเลยทีเดียวนะคะโดยปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเป็นครั้งแรกนะคะในรอบ สี่ ปีนะคะเพื่อสกัดกั้นเงินเฟ้อส่งผลให้ตลาดหุ้นเนี่ยมีการปรับตัวลงมาค่อนข้างแรงค่ะโดยในวันพุธที่ผ่านมานะคะธนาคารกลางอินเดียมีมติปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายอย่าง Repo Rate นะคะ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ จากระดับ สี่จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะสู่ระดับ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะแล้วก็ปรับอัตราดอกเบี้ย เอส ดี เอฟ นะคะจำนวน ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันค่ะสู่ระดับ สี่จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะขณะที่ก็มีการปรับขึ้นอัตราการสำรองเงินนะคะอย่าง Cash Reserve Ratio นะคะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยค่ะ ขณะที่ เซ็ต Index บ้านเรานะคะก็มีการปรับตัวลงมาเช่นเดียวกันนะคะ สองจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะตามตลาดโลกนะคะขณะที่อัตราเงินเฟ้อทั่วไปของไทยเนี่ยอยู่ที่ระดับ สี่ จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ year on year ในเดือนเมษายนนะคะ ก็มีการชะลอตัวลงมานะจากเดือนก่อนหน้านะคะที่อยู่ระดับ ห้าจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ year on year ค่ะ แล้วก็ต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์เอาไว้ที่ สี่จุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนตัวเลขเงินเฟ้อเดือนต่อเดือนก็มีการขยายตัวขึ้นนะคะ ศูนย์จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ จากเดือนก่อนหน้าเช่นเดียวกันค่ะมาทางฝั่งน้ำมันแล้วก็ทองคำกันบ้างนะคะ สัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัส ดับเบิลยู ที ไอ นะคะ ปรับตัวขึ้น ห้าจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวตลาดยังคงได้รับแรงหนุนจากการคาดการณ์ที่ว่าตลาดน้ำมันโลกนะคะ จะเผชิญภาวะตึงตัวมากขึ้นค่ะ หลังจากสหภาพยุโรปนะคะ หรือว่า อี ยู เนี่ยส่งสัญญาณเตรียมคว่ำบาตรนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียนะคะ ประกอบกับ โอเปก แล้วก็ชาติพันธมิตรนี่เลยค่ะ ประกาศว่าจะเพิ่มกำลังการผลิตขึ้นเล็กน้อยเท่านั้นเลยนะคะ โดยจะเพิ่มกำลังการผลิตเพียง สี่แสนสามหมื่นสองพัน บาร์เรลต่อวันในเดือนมิถุนายนนะคะ ทำให้ตลาดน้ำมันเนี่ยยังคงตึงตัวต่อไปค่ะส่วนทองคำนะคะ ปรับตัวลง หนึ่งจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ หลังจากที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอเมริกาอายุ สิบ ปีนะคะ ปรับตัวขึ้นเหนือ สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เนื่องจากนักลงทุนเนี่ยไม่เชื่อนะคะว่าเฟดเนี่ยจะไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ สำหรับปัจจัยที่ต้องติดตามในสัปดาห์หน้านะคะ ก็มีอยู่อย่างเดียวเท่านั้นค่ะ นั่นก็คืออัตราเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกาที่จะประกาศในเย็นวันพุธนั่นเองนะคะ ถ้าตัวเลขตรงนี้เนี่ยออกมาสูงขึ้นกว่าเดือนก่อนหน้านะคะ ไม่ว่าจะแบบ month on month หรือว่า year on year นะคะ ต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้ค่ะ ว่าจะเป็นปัจจัยลบต่อสินทรัพย์เสี่ยงทั้งโลกอย่างแน่นอนเลยนะคะ เพราะว่าจะเป็นแรงกดดันให้เฟดเนี่ยจำเป็นให้ต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมเดือนหน้านะคะ ขณะนี้ถ้าเกิดว่าตัวเลขเงินเฟ้อตรงนี้นะคะออกมาชะลอตัวลงนะคะ ก็น่าจะช่วยคลายความกังวลของตลาดหุ้นได้บ้างค่ะ เพราะว่าเป็นสัญญาณว่าเราอาจจะผ่านจุดที่อัตราเงินเฟ้อสูงที่สุดไปแล้วนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะคำแนะนำของนิกกี้ก็เป็นแบบนี้ค่ะว่าอยากให้เพื่อนๆอยู่เฉยๆก่อนนะคะ เก็บเงินสดกันเอาไว้ดีกว่านะคะ อย่าเพิ่งเข้าไปรีบช้อนซื้อนะคะ หรือว่าเข้าไปรีบถัวนั่นเองค่ะ นิกกี้ว่านะคะให้รอไปก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่หลังการประชุมเฟดเดือนหน้าไปเลยดีกว่าค่ะ เอาละค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ แน่นอนค่ะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe ให้นิกกี้ แล้วก็ทีมงานด้วยนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้นิกกี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ